สื่อไปถึงภาคตะวันออกแล้วกันนะครับที่ตอนนี้กำลังเข้าสู่ฤดูกาลของการเตรียมต้นเนาะเตรียมต้นทำใบกันเนาะกำลังจะทำดอกของเรามันตอบโจทย์ในเรื่องทั้งทำใบเนาะเปิดตาดอกเนาะกระตุ้นตาดอกใครพร้อมที่ทำใบกับเราเนาะฟื้นต้นมาด้วยกันยังไงมันก็ได้
เป็นไม่ใช่กี่ต้นปีที่แล้ว
ปีนี้มันได้มากกว่าอยู่แล้ว
ใช่ปีนี้ออกเยอะนี่
นี่คือไบโอแมกพลัสล้วนๆนะคะ
ค่ะ
ยาเปิดตาดอกไม่ต้องต้นที่บอกว่ากระด้างกระด้างนะคะ
ทำให้ผนังเซลล์ของลำต้นเอ่ยไม่ว่าจะท้องกิ่งท้องแขนกับทุเรียนอายุมากๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำดอกให้เราได้
ใครที่ยังไม่กล้าใช้นะคะ อยากเชิญชวนคือใช้ตั้งแต่ทำใบ และสิ่งที่ได้คือมันก็มากกว่าใบสวยอยู่แล้วค่ะ คือจากต้นโทรมๆนะคะ นี่พ่นไบโอแมกพลัสอยู่กี่วันครั้งคะ
7 วันครั้งค่ะ
พ่นตลอดพวกแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียม
ใช่
ตัวเปิดตาดอกก็คือไม่ได้ใช้
ไม่ก็ใช้นี้แหละเปิดตาดอก
ใช้เดียวใ
ใช้แค่ไบโอแมกพลัส
ใช่
ช้ไบโอแบบเปิดตาดอกเลย
ใช่ เปิดตาดอก
ตามที่แจ้งค่ะ
ใช่
แต่ของพี่ก็เห็นผลดอกมาเยอะๆเนาะเป็นเพราะว่าพี่ใช้มาต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่
บางแปลงปัจจุบันจะขอลองหน่อยจะใช้มาหลายตัวดอกไม่ออก
<laughs>
หนูบอกว่ามันไม่ได้วิเศษขนาดนั้นเนาะ
ใช่ ของบางเจ้านะ ลงมา 3-4 เดือนแล้วไม่มีดอกมาเลย
บาง
ของใครของแปลงอื่นใช่ไหมคะ
ของแปลงอื่นเขาว่าของเขา 3-4เดือนเลยนะของ
ใช้อย่างอื่นไม่ได้ใช้อันนี้
ใช่ค่ะ
อย่างอื่น
กลางปีที่แล้วคือมันพร้อมตายทั้งแปลงเลยเมื่อปีก่อนนะ
ใช่
มันยืนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่มีใบ
เพราะแดดไม่มีใบร้อนเลยนะ
ใช่
เหลืองค่ะตอนนั้นน่ะ
ใบแห้งด้วยมันเป็นไหม้ใบไหม้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นคือกิ่งอะไรดูไม่สมบูรณ์เลยค่ะ
ใช่ใช่ไม่สมบูรณ์ก่อนมันเป็นใบไหม้อะ
ไม่มีใบให้เห็น
ไม่
ไม่มี
ค่ะ
ไปครึ่งใบด้วยอะไรด้วย
ใบ ใช่พี่นึกว่าตายหมดแปลงแล้วนะ
ก็ต้นทุนในการทำสวนพี่ก็น่าจะลดลงเยอะเนาะ
ใช่ใช่
เราก็บอกว่าอ่ะเนี่ยได้ตอนเนี้ยฟื้นได้การันตีว่าฟื้นได้ถ้าขอให้ปฏิบัติตามมันสวยแบบ
อืม
หน้ามือหลังมือไปเลยอ่ะ
ไม่สวย
ใช้มาถึงปีแล้วยังคะ
ปีกว่าแล้วเมื่อปีที่แล้วจะอายไปตอนประมาณครึ่งปีครึ่งปีหลังอ่ะ
ครึ่งปีหลัง
ใช่
ปีที่แล้วก็คือไม่ได้ผลผลิตอยู่แล้วเพราะต้นโทรมเนาะ
ได้ก็ไม่เยอะเพราะว่าแต่ว่าออกมารูปทรงสวยนะ
ได้นิดหน่อย
อืมค่ะ
ยอดออกมาก็ลูกก็ไม่ร่วงอ่ะ
อืมลูกอะไร
ตัด
ไม่
สวย
คือตัดรุ่น
ใช่
ของพี่น่าจะตัดรุ่นมกรา
ปลายเดือนธันวา
อ๋อเนี่ยท่านธันวาตัดไปปลายเดือนธันวาเนาะนี่ด้วยกรกฎาเนาะก็ทำใบมาอีกเต็มก็2ชุด
ค่ะ อืม
2ชุดพื้นๆเนาะแล้วก็วางสาร
ค่ะ
ก็เต็ม3ก็เนี่ยได้ดอกมา ง่ายๆลงครับเนี่ยขนาดมาเป็นแค่
แต่นี้คือลงสารใช่ไหมคะ
กำลังจะขึ้นมะเขือมาเป็นมะแว้งนะยังแค่มะแว้งมา20 วันเนี่ยคือเขายาวมากเลยนะ ดูถ้าเทียบจาก
ดอกไม่ได้สั้นเกาะกิ่ง
ของบางสวนนะขั้วติดเนี่ยติดมาเลย
ดอกไม่สั้นเกาะกิ่งเลยนะ
นี่
ค่ะ
ขั้วสั้นแบบบางสวนมันเป็นจุกแบบเนี้ยไม่ออกมาเลยอ่
จุกๆเนี่ยเลย
ใช่นะคะ
ะแต่นี่มันยาวนะ
ของเรา จิ๊บเจิ๊บอะไรก็ไม่ได้ใช้เนาะ
ไม่ได้ใช้
ใช้แต่ไบโออย่างเดียว
ใช่
นั่นแหละมีลูกค้าแบบลงสารไป45วัน60วันจะขอใช้ตัวนี้บอกว่ามันอาจจะไม่ได้
อืม
ถามว่า
ช่วยนะคะ
<laughs>
พ่นกี่ครั้งจะได้ดอกบอกโอ้มันมาเทียบกับคนที่ใช้ทั้งปีไม่ได้หรอกครับ
ใช้มาเรื่อยๆนะ พี่เพิ่งใช้มาปีที่แล้วกลางปีเอง พี่สุภาพนะแนะ
ได้
ใช่
นำมาให้
เริ่มใช้เมื่อกลางปีที่แล้วเนาะ
ก็เลยใช้มา ใช่ นี่แปลงนี้ปีแรกนะ
นะ
โอ้รูปทรงสวยหมดเลย
ใบมันได้อะไรหนามได้ทุกอยู่แล้วครับ
หนามก็สวย หนามสวยลูกก็ไม่ใหญ่ สวยตรงหมด
ใช่ใช่บางคนพอทุเรียนปีแรกจะโบ้เคบ้าง
ไม่มีเลยอันนี้ไม่มีเลยคือทรงสวยหมด
ของเราทรงเสมอเอาไว้ได้เยอะ
สวยหมดใช่
นี่ในละแวกเนี่ยแถววัดสวนจันทร์นี่ได้ดอกกันเยอะไหมครับพี่
ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะเนาะ
ใช่
โหเห็นใบแล้วมันสุดยอดจริงๆพี่
นี่ฝั่งนี้ปีที่แล้วไม่ออกดอกนะไม่มีนะดอก ปีนี้เยอะเลย
ต้นมันไม่พร้อมนะปีที่แล้วปีนี้
ใช่ปีนี้เยอะเลยออกตั้งแต่โคนกิ่งก็ยังเนาะ
นี่ อะไรเนี่ย
<laughs> เนี่ยอะไรล่ะออก
นี่ดอกเยอะๆของพี่ก็ไม่สั้นกุดนะเนี่ย
มันยาวนะ
ยาว
บางของคนเกาะติดนี่เลยแน่นเลยเขาต้องใช้จิ๊บยืด
โอ้ ของเราไม่ต้องเลยนะ
ไม่ต้องเลย
จิ๊บเจี๊ยบไม่ต้องใช้อ่ะ
ก็พอดีคนหานันดูในโทรศัพท์นะคุณหาว่าเราลองดูใช้ไหมลองใช้ดูไหมเจ๊ บอกว่าเอาลองก็ลองพี่นึกว่าตายหมดแปลงแล้วนะ <laughs> แปลงหน้าถนนออกเยอะกว่านี้นะพี่ใช้น้ำแปลงที่ทางลงอ่ะใช้เหมือนกันเลยเป็นของทำให้ลูกบ่าวแต่ก็ใช้ยาตัวเดียวกันนั่นแหละนู่นทางลงนั้นตรงนั้น
อ๋อ
นั่นก็ใช้เหมือนกันเลย
ก็คือใช้ครบทุกแปลงแล้วกัน
ก็ของใช่
ผลลัพธ์มันตอบอยู่ในแปลงแล้วล่ะครับเนาะ
ออกเยอะกว่านี้อีกของลูกบ่าว
ความจริงฟื้นมาแค่นี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะแต่หูมันมาเต็มจริงๆดูใบมันเป็นแพรแบบสวยมันไม่ได้ใหญ่แบบไม่มีคุณภาพนะดูการกักเก็บอาหารเนี่ยเป็นคลื่นเป็นลอนนี่ดูเส้นนะเส้นใยอาหารนี่ถี่ยิบเลย
ค่ะ
ความถี่ของเส้นใย หน้าใบนี่ดูหน้าใบ เส้นเนี่ย ใหญ่อวบอูนอย่างเงี้ย เวลาเขาดึงอาหารเข้ามาเนี่ยมันก็ดึงมาที่ใบรอการสังเคราะห์เนี่ย มันแน่นๆอ่ะกับข้าวเหลือๆ
ที่ใบอ่อนก็ไหลมา
มีดอกก็มาใบอ่อนก็มาค่ะ
กลางลำต้นก็มีครับ
ทางต้นก็มีนั่นออกบางต้นนั่น
เหมือนกันทุกแปลงเมื่อกี้มาจากนาเหลงหลังตัดมาเลยจำภาพนี้ไว้เลยครับจำภาพวันนี้ได้เลยว่า ฉันมองต้นขึ้นไปเนี่ยใบฉันเขียวอยู่อย่างนี้วันที่แขวนลูกเยอะๆมันก็ยังเขียวอยู่อย่างนี้วันที่เราตัดเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีใบ4ใบ5แทงยอดกันมาซ้อนกันมาเรื่อยๆวันตัดเราก็จะใบอย่างนี้เลยจากที่เราเคยโทรมแล้วเรามาสวยอย่างนี้วันนี้หลังตัดของพี่พี่จะสวยยิ่งกว่าพี่จะฟื้นต้นได้เร็วกว่า
แต่ว่าก้อนมันสูงเยอะเลย
เดี๋ยวปีชายสักพักเดี๋ยวมันช่วยวันนี้ครับแน่นอนเลย
ถึงออกไม่ใช่กี่ตอนปีที่แล้วนะของปีแล้วก่อนนู้นเขาทำให้อยู่3 ปี
มีส่วนที่ใช้ต่อเนื่องนะถ้าดูแบบนี้นะ
อันนี้ปีใจปีว่าปีแล้ว
ดูทุเรียนบาใบ เล่เป็นเนียแต่พอเดินเข้าไปใต้ก้นมันนี่นะลูกจังเบนเล่เป็นนี้ไม่รู้เลย